วสวัสดีครับเ,เพื่อนๆพบกับพร้อมเราแล้วเ,วเดอจากตอนที่แล้วนะ่ะเราพูดถึงเดบลูปที่มีเสียงดังและมีขนาดใหญ่กว่าวานสิทเมื่อเจ็ดเท่าแต่ถ้าว่ามันมีสัตว์ที่ใหญ่กว่านั้นและเสียงดังกว่านั้นละ่ะดับลูปที่ว่ายายแล้วนะ่ะยังมีสิ่งที่ใหญ่กว่านั้นอีกตั้งหลายเท่านั่นก็คือจูเลีย ขนาดคร่าวๆข,ของรูปนะ่ะมีขนาดใหญ่มากๆเลยนะเกือบเท่าสองสนามฟุตบอลต่อกันแต่หลังจาก2ปีที่คนพบ,บรูปนะ่ N o e A, ะ NOEA ได้คนพบเสียงริษณาใต้ทองทีเลลึกที่ดังกว่าเดบรูอีกจังหลายเท่าเสียงนี้มีชื่อเรียกว่าจูเลียเอดบรูว่าดังแล้วแล้วจูเลียล่ะมันจะดังขนาดไหนเรามาลองฟังเสียงเดบรูเทียบกับจูเลียกันดูนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆผมว่ามันน่ากลัวถึงสองเสียงหรืเด้อเสียงย่างกระสัเปลาดออกมาจากในโทรทัศน์ยังไงอย่างนั้นเลยนะเสียงดังมากจนแผงไฮโดรโฟนในบริเวณเส,ส้นศูนย์สูตรในทางตะวันออกของมหาสมุทรแปซิฟิกรับได้ทั้งหมดแต่เพราะความคลุมเครือของทิศทางของเสียงที่ได้รับนั้นทําให้ไม่สามารถระบุตําแหน่งของเสียงได้ชัดเจน แต่คาดว่าตำแหน่งของเสียงน่ะน่าจะเป็นตำแหน่งเดียวกับดัรูปแน่แนการมีตัวตนของจูเลียนอ่ะลือๆกันว่าอพอลโล 33A5 ได้ถ่ายภาพเงาดำขนาดใหญ่ในบริเวณเดียวกับที่พบเสียงจูเลียแล้วไอที่ว่าใหญ่นี่มันจะใหญ่ขนาดไหนก่อนจะมาดูขนาดของจูเลียเรามาดูขนาดของตึกสูงอย่างตึก Empire State ที่มีความสูงถึง4 4 3เมตรอดีตเคยเป็นตึกที่สูงที่สุดในโลกยาวนานกว่า40ปีและขนาดลำตัวของจูเลียนะ มีขนาดความยาวที่ประมาณการไว้ยาวถึง800เมตรว้าวอะไรมันใหญ่ขนาดนี้เนี่ยถ้าเ,เพื่อนๆยังเห็นภาพไม่ชัดผมจะลองเปรียบเทียบกับเรือขนาดใหญ่อย่างเอเวอร์กิเวนที่ติดอยู่ในคลองซูเอตนานถึง6วันคลองซูเอตมีหน้ากว้าง280เมตรส่วนเรือขนสินค้าเอเวอร์กิเวนน่ะมีขนาด3า9 9, 9. นะ้เาเมตรเอเวอร์กิเวนน่ะถือว่าเป็นหนึ่งในเรือคอนเทนเนอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะสนามฟุตบอลมีความยาว120เมตร แล้วบลูปล่ะว้าวกระใหญ่เหมือนกันนะนี่ที่นี่เรามาดูจูเลียกันบ้างโอ้โหอย่างก,กูเรือเอเวอร์กิเวนตั้งสองเท่าไนงะลองจินตนาการดูถ้ามันว่ายน้ําเข้าคลองสุงเอตมาจะสร้างความเสียหายได้มากมายขนาดไหนอาจจะเกิดคลื่นยักษ์ที่ทําให้บ้านเรือนรอบข้างเสียหายก็เป็นได้เรื่องราวของเดอะบลูปนั่นน่ะมีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานและสร้างเรื่องราวที่น่าสนใจให้เราได้ถกเถียงกันมาหลายปีแต่จูเลียที่มีขนาดเสียงดังกว่าและมีขนาดลาตัวใหญ่กว่าเดอะบลูปตั้งหลายเท่า ทำไมถึงไม่ค่อยมีใครพูดถึงกันนะก็เพราะ NOAA นะ่ะมั่นใจว่าเสียงเนี่ยไม่ใช่เสียงสตัตว์หรือเสียงสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ตั้งแต่แรกและลงความเห็นไว้ว่ามันเป็นสิ่งผู้ขวานลำแข็งที่ชนและเลื่อนไปตามพื้นของทะเลก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อจูเลียนมาเป็น Iceberg g r o u ิ d i n g on the f l o ร์และนอกจากนี้นะเรามักจะเจอข้อมูลที่พูดถึงอพอลโล 33A5 หรือ A553 หรือ 5A35 ที่สามารถจับภาพเงาดำได้อย่างที่กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ซึ่งถ้าหากเราพิจารณาดูจริงแล้วนะข้อมูลพวกเนี้ยนะก็ไม่ใช่ข้อมูลที่มีความจริงมากเท่าไรน ไอ้ที่ว่าจับภาพเงาดําขนาดใหญ่ได้นี่คือเป็นเรื่องโกหกสินะยี่หนออะไรอย่างงี้และไอ้โครงการอพอลโลนะ่ะคือโครงการที่มีเป้าหมายที่จะส่งมนุษย์ไปเย็บดวงจันทร์และกลับสู่พื้นโลกแ้อย่างปลอดภัยโดยโครงการอพอลโล11นะ่ะได้ทำภารกิจสำเร็จและสร้างชื่อเสียงไปทั่วโลกโดยนิวอัรมสตรองและบัตอัลดรินนักบินอวกาศที่ได้ร่วมภารกิจในครั้งนี้โดยโครงการนี้นะ่ะมีต่อเนื่องหลายครั้งก่อนที่จะถูกยกเลิกไปหลังอพอลโล17เนื่องจากต้องการลดงบประมาณในช่วงสงครามเวียดนาม จากข้อมูลที่กล่าวมานะ่ะจะเห็นได้ว่าโครงการอพอลโลนะ่ะได้ถูกลุ้มเลิกไปตั้งแต่ปี1 9 7 2แล้วก่อนที่จะพบเสียงจูเลียและเดอะบลูอีกและชื่อของแต่ละโครงการนะ่ะเป็นไปตามลำดับตัวเลขตั้งแต่1ถึง17และไม่มีการตั้งชื่ออักษรผสมตัวเลขอย่างแบบในเรื่องเล่าที่กล่าวมารวมไปถึงรูปภาพเงาดำที่ถ่ายได้ก็ยังไม่มีใครเคยเห็นสักคนหากจะบอกว่าไอ้ข้อมูลนี่มันเป็นความลับนะ่ะแล้วใครกันละ่ะที่มันเอามาเล่าให้เราฟังนะ่ะฮ้ย yeah. กระจุบไปแล้วเดอ้อเรื่องราวของจูเลีย เ,เพื่อนๆมีความคิดเห็ยนยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ใครมีข้อสงสัยหรือมีข้อโต้แย้งอะไรนะหรือข้อมูลอะไรผิดพลาดนะคอมเมนต์ไว้เลยเด้อยังไงก็ฝากกดไลค์กด s u b s c r i b e ช่องพร้อมเหลาคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นขอให้เพื่อนๆติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับทุกคนบายบาย